ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกของในตัวกลุ่ม Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ตามตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชมก็ให้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมแล้วกดสมัครสมาชิกกันไป อ่ะเราได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้ หรือว่าได้ทำการสมัครอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเลือกและทำการสมัครกันได้เนาะหากใครที่สนใจอยากจะสมัครช่องทางไหนสองช่องทางรูปแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้ หรือถ้าหากใครที่สมัครกันไปแล้วอาจจะมีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เคยได้สมัครไปได้เลย อ่ะนะครับผมเว็บไซต์หน้าต่างแรกเขาดีตรงนี้เราได้กดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ เค เอ็ม ขีด เอช กันนะผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกใช้งานหรือจะเข้ามาทำการกันได้ หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนด้านนี้สำหรับเราให้ผมให้ได้มาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือหากสำหรับเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาสั่งซื้ออะไรใช้งานกันแล้วผมอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่ทำรายการเนาะเราก็สามารถที่จะมากดที่หน้าต่างด้านนี้กันไปได้ผมที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็เราได้กดเข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินผมที่ในหน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะที่ได้กดเข้ามากันแล้วนะผมที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราก็จะเลือกช่องทางในห้าช่องทางนี้นะผมตามที่เราได้สะดวกในการเติมเงินกันเนาะอ่ะเขาก็จะมีช่องทางให้เราได้เลือกนะผมเราสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงินห้าช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือถ้าสำหรับใครที่ผมที่ได้เติมเงินไปได้แล้ว หรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมถ้าเลือกแพลตฟอร์มของเรากันไปก่อนคือแพลตฟอร์ม Facebook นะผมแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่อ่าหมวดหมู่นะครับผมของเราเป็นการเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook เราอยู่ตรงนี้เลยให้ได้กดกันไปอ่ะแล้วพอเลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่นี้เราก็เลือกบริการนะผมบริการก็จะมีเป็นแบบนี้เลยผมเดี๋ยวขอเลือกเป็นแรกนี้เลยเนาะก็ให้กดกันไปได้เลยอ่ะแล้วพอได้เลือกกันไปได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้กดกลับมาผมที่ในตัวของกลุ่ม Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะได้ลิงก์ของกลุ่ม Facebook กันมาแล้วแบบนี้ก็ให้ลิงก์มาวางอ่ะแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไปได้เลยอ่ะแล้วก็ได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้ให้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยและแถมในคำสั่งซื้อก็ยังสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์กันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ หรือว่าได้กดเข้ามาในส่วนประวัติการสั่งซื้อก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูกันได้ผมแล้วเขาจะเด้งเข้ามาให้เราได้ดูออเดอร์ของเรากันได้แบบนี้เนาะอย่างออเดอร์เราได้ทำการไปเมื่อกี้นะผมเป็นการเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook เขาก็แจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการเราก็รอตามด้วยเขาได้แจ้งบอกกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน หรือถ้าเกิดสำหรับใครที่ผมได้เข้ามาสั่งซื้อหรือได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะเกิดมีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไง หรือว่าได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์อาจจะมีการล่าช้าหรือขัดข้องเนาะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันได้แล้วผมหรือว่าหน้าต่างแรกเนาะแล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดคลิกเข้าไปแล้วผมแล้วเขาจะขึ้นช่องทางขึ้นมาแบบนี้สองช่องทาง ให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้หากสำหรับใครที่ผมที่มีปัญหาหรือขัดข้องยังไงเนาะก็เข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้แล้วก็มาเลือกทำการแจ้งและติดต่อสอบถามเนาะตอนนี้ง่ายๆก็เลยเป็นการแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือหากสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าได้เข้ามาทำการไปแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่ว่ารู้สึกสนใจอยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานตามดูหรืออยากจะลองแนะนำให้เพื่อนรู้จักเว็บไซต์เนาะเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของเรากันได้แบบง่ายๆแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อนอ่ะแล้วก็พอเราได้เข้ามาที่ตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรา แล้วแค่เพื่อนหรือคนรู้จักของเรานะผมเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่เราส่งกันไปตอนนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนและก็คนรู้จักของเราเขาเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามมันได้แบบง่ายๆกันได้แล้ว หรือถ้าสำหรับเผื่อใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วเนาะอ่ะแล้วก็อ่าอยากจะดูยอดกันแล้วว่ายอดขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงนะผมว่าตอนนี้สมาชิกกลุ่มขึ้นมาหรือยังเราก็ลองกลับมาดูกันได้ผมในกลุ่ม Facebook เนาะว่าตอนนี้เขาขึ้นมาให้เราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงนะผมเราเขาจะลองในหน้าจอเช็คกันดูได้นะผมเนาะ อ่าจอก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปผมผมก็ต้องดูกันเหมือนกันนะผมผมก็ยังไม่ขึ้นเหมือนกันเนาะเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปผมเพราะในการสั่งซื้อแล้วผมบางทีเขาก็ไม่ได้ขึ้นทันทีตามที่เราสั่งซื้อกันไปเนาะเพราะในบางครั้งบางทีเราสั่งซื้อกันไปอาจจะต้องใช้เวลาในการรอตามเวลาออเดอร์ที่เขาได้แจ้งเราแล้วผมเราก็ต้องไปดูดีก่อนนะว่าเวลาของเราเขาที่เราเลือกกันการกันไปใช้เวลาในการทำการเท่าไหร่เนาะหรือว่าบางทีอาจจะขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งและอีกจำนวนครึ่งหนึ่งที่เราสั่งซื้อกันไปอาจจะค่อยเสริมมาอีกทีหลังนะผมหรือว่าอาจจะขึ้นไปเรื่อยๆทีละหนึ่งทีละสองจนครบตามจำนวนที่เราสั่งซื้อกันไปผมในการสั่งซื้อในการทำการก็จะเป็นแบบนี้เนาะหากว่าไม่ขึ้นทันทีเราก็ต้องไม่ใจร้อนนะผมเราก็รอกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวผมก็จะรอเหมือนกันนะผมเดี๋ยวถ้าให้คลิปไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวผมอาจจะตัดภาพมาให้ตอนที่ผมนั่งรอจนยอดขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เอาละครับผมรอกลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดสมาชิกของในกลุ่ม Facebook เรานะผมขอให้ได้เพิ่มขึ้นมาจนเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาจากของเดิมนะครับผมที่ห้าก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าพอดีเป๊ะๆแบบนี้แล้วด้วยเนาะและวิธีขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายแบบนี้ด้วยเผื่อใครได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตาม ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้นะผมเพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามกันได้เนาะเพื่อสำหรับใครที่อยากจะให้กลุ่ม Facebook ที่เพิ่งสร้างมีฐาน สมาชิกที่ดีนะผมหรือว่าอยากให้มีสมาชิกเป็นฐานของในกลุ่มอยู่แล้วนะผมหรือว่าอยากจะปั๊มสมาชิกกลุ่มเพิ่มเข้ามานะผมด้วยสมาชิกกลุ่มอาจจะน้อยๆแล้วอยากจะปั๊มเพิ่มขึ้นมาเนาะหรืออยากเปิดการมองเห็นของกลุ่ม Facebook เรานะผมเพื่อให้มีคนมาเห็นเยอะๆแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เนาะวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยก็ตามที่ผมได้สอนไปนะครับผมหรือว่าถ้าหากใครได้เข้ามาใช้งานกันแล้ว อ่ะอาจจะเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องก็ยังสามารถที่จะแจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้ หรือหากใครได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจนะผมในเว็บไซต์เขาก็มีเวอร์ชันแอปพลิเคชันกันด้วยอ่ะใครใช้งานอะไรยังไงก็เข้ามาทดลองหรือเข้ามาดูกันได้ของเว็บไซต์เขาก็มีให้เราได้ใช้งานครอบคลุมกันแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าในสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วผมสำหรับในวันนี้เนาะถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปต้องขออภัยกันด้วย หรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจได้ดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ